โอเคเดี๋ยวพี่เตรียมเครื่องก่อนขึ้นบินนะ โอเคเดี๋ยวจะติดต่อวิทยุเตรียมแท็กซี่แล้วนะครับ
ครับ
แท็กซี่คือขับเครื่องเครื่องไปบนพื้นเนาะ
ครับ
Best Ocean Ground Bluebird zero one สวัสดีครับ Bluebird zero one ครับอ่า Charlie one five two และ aircraft ครับ วี เอฟ อาร์ five fly over Whiskey Point ครับ one thousand feet squawk four one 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 ครับ request taxi
Bluebird zero one taxi up runway one six ครับ via Bravo
Taxi line up runway one six via Bravo ครับ Bluebird zero one
โอเคไปแล้วเนาะ ไป อันนี้เช็คเบรกอ่าเบรกใช้งานได้โอเคแท็กซี่ต่อนะครับ อ่า bye bye กล้องหน่อย นิ้วโป้งดูนิ้วโป้งนิ้วโป้ง <laughs> โอเค เห็นไหมตอนนี้ที่ ขับเครื่องเครื่องไปบนพื้นเหมือนขับรถนะครับแต่เราไม่ใช้พวงมาลัยเราใช้ขาเห็นไหมที่ใช้ขาอยู่ ตกลงกันก่อนถ้าพี่บอกว่า my control นะครับอ่าไหนลองพูดตามสิ
I control
my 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 control แปลว่าพี่บินนะครับให้เราปล่อยมือเลยเนาะโอเคไหมเอาเท้าวางที่พื้นนะครับผม
Bluebird zero one ครับ ready for take off
Bluebird zero one runway one six clear for take off ครับ
Runway six clear for take off Bluebird zero one
โอเคไปแล้วนะ
โอเค
โอเค high speed alive forty forty-five อ่ามือจับไว้ fifty fifty อ่าดึงคำบังคับเข้าหาตัว อ่าแค่นี้พอแค่นี้พอ เห็นไหมเขาก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับ
เห็นครับ
อ่าประมาณนี้พอนะ โอเคสองร้อยฟุต landing light off สามร้อยฟุต flap up
Bluebird zero one ครับ now airborne climb passing three hundred feet ครับ left turn to Whiskey Point altitude one thousand feet
Bluebird zero one report when mission complete ครับ
Report when mission complete ครับ Bluebird zero one
อ่าโอเคมองไปทางซ้ายเห็นศาลาสีแดงๆกลางทะเลไหม
เห็นครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปที่นั่นเลยอ่าน้องเพิร์ทเลี้ยวไปเลยค่อยๆเลี้ยวไปปึ๊บ อันนี้เราเลี้ยวไปด้วยไต่ความสูงไปด้วยเดี๋ยวเราจะ บินที่ความสูง หนึ่งพัน ฟุตนะครับเข็มยาวชี้เลขหนึ่งเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเข็มยาวชี้เลขศูนย์โอเค หนึ่งพันฟุตรู้ไหมสูงเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่รู้ไหม รู้จักตึกใบหยกไหม
รู้จัก
อ่าเดี๋ยวสูงประมาณตึกใบหยก
โอ้
สามร้อยเมตร ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วเอ่ย ดูออกไหมตอนนี้
เจ็ด ร้อยเมตร
อ่าเจ็ดร้อยฟุตนะครับ เครื่องบินเราใช้หน่วยเป็นฟุตนะครับวัดความสูง ไปถึงหนึ่งพันแล้ว โอเคถึงหนึ่งพันฟุตเราจะบินวางระดับที่หนึ่งพันนะครับ
พันแล้วครับ
โอเค โอเคภาพเหมือนใน simulator ไหม
เหมือน
นะครับอ่าเห็นไหมขอบทะเลเป็นขอบฟ้านะครับ หัวเครื่องเราคือตรงนี้แนวนี้นะครับต่ำกว่าขอบฟ้าประมาณภาพนี้นะ นะครับอ่าลองบังคับดู เป็นไง แต่ตอนนี้ตอนนี้เราดึงหัวเครื่องขึ้นมาอยู่อ่ะถ้าเกิดเราต้องการให้หัวเครื่องลงไปเราดันไปข้างหน้าอ่ะลองดันไปข้างหน้าดูเห็นไหม ถ้าดึงเข้าหาตัวหัวยกขึ้น
เยอะขึ้น
อ่าถ้าดันออกจากตัวลองดันดู ปึ๊บหัวล่อนลงใช่ไหมอ่ะไหนลองเอียงซ้ายสิ เอียงซ้ายเลี้ยวซ้ายเห็นไหมเอียงขวาเอียงขวา เอียงขวาเลี้ยวขวา อ่ามองมองข้างนอกไว้ มองนี้เดี๋ยวน้องเวียนหัวนะครับอ่าทำให้ขอบฟ้ากับหัวเครื่องเราขนานกันอย่างนี้อ่าจะบินตรงๆได้ บินนิ่งนะเนี่ยมือนิ่งนะเก่งไหมไม่ต้องเก่งนะ บางแสนเคยไปไหม
เคยครับ
เนี่ยบางแสน อ่าไกลๆตรงโน้นเห็นเป็นภูเขาตรงโน้นนะบางแสนตรงข้างหน้านี่คือเกาะสีชัง นะครับ ไหนมองทางซ้ายเห็นศาลากลางน้ำไหมเอ่ย
เห็นครับ
โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวไปหาเขาสิไปดูที่เป็นยังไง โอเคยังแค่นี้พอ รู้สึกบินง่ายไหม
บินได้ครับ
ตอนนี้เครื่องบินทั้งลำอยู่ในมือกัปตันแล้วนะครับ นะครับไปดูมือพี่ดิ นี่ มือนิ่งนะโอเค นี่แม่เขาอยู่จากสูงจากเรานิดเดียวเองนะครับตอนนี้เราบินใกล้ๆแนวเมฆเลย แต่เราจะไม่บินเข้าเมฆกันเนาะนะครับเดี๋ยวเรามองไม่เห็นวิว ดูสิศาลากลางน้ำเป็นไงที่ยังมองไม่เห็นเลย ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อศาลากลางน้ำอยู่ข้างล่างเรา น้องเพิร์ทลองเลี้ยวซ้ายดู มองไปไกลๆเห็นไหมรักษามุมเอียงให้คงที่ไว้อย่างนี้นะครับ เลี้ยวไปเรื่อยๆนี่ตัวเมืองกรุงเทพ เห็นไหมชัดเจนเลย นี่ครับเนี่ยเป็นการเลี้ยวที่ perfect มาก เราเลี้ยวไปเรื่อยๆมุมเอียงปีกคงที่มันจะได้เป็นวงกลมพอดีนะครับแล้วก็ความสูงเราคงที่ อันนี้ปากแม่น้ำท่าจีน หรือที่เราเรียกว่ามหาชัยเนาะ ไปหัวหินไหม
เคยครับ
แล้วลองขึ้นตรงซิปึ๊บมาพอตรงไปขนาดนี้ปุ๊บมาหยุด ตรงโน้นหัวหิน อาจเป็นหาดตรงนั้นนะชะอำหัวหินนะครับ อ่าไหนลองเลี้ยวขวาให้พี่หน่อย ปึ๊บอ่าเยี่ยมอ่าถูกต้องเลย พอมันได้มุมเอียงปุ๊บเราคืนตรงอย่างนี้ครับปล่อยให้เขาเลี้ยวไปเรื่อยๆ กัปตันบินเก่งมากเลยครับ เยี่ยมเลยครับ อ่าโอเคเห็นไหมความสูงไม่ตกเลย พยายามมองไกลๆ ดีครับดี อ่าคืนตรงตรงนี้ เห็นปากแม่น้ำข้างหน้าไหม
เห็นครับ
อ่าให้ทายว่าแม่น้ำอะไร
บางประกง
วายบางปะกงอยู่นู่นอันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ โอเค อ่า My Control อ่าเดี๋ยวพี่บินให้ รู้จักแรง G ไหม
รู้จักครับ
เป็นยังไงครับแรง G เป็นยังไง
ถ้าเราขึ้นไปสูงๆเราจะหลับ
อ๋อมันมันจะมีแรง
ตาน
ตัวเราหนักขึ้นนะรู้สึกตัวเราหนักขึ้นนั่นคือ G บวกแต่ถ้าเป็น G ลบคือรู้สึกตัวเราเบาลงน้องเพิร์ทหนักเท่าไหร่
เออจำไม่ได้
เอ้ยสี่สิบได้ไหม
ได้
อ่าประมาณสี่สี่สิบคูณสองได้เท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบเดี๋ยวน้องเพิร์ทจะหนักแปดสิบ มีแรง G โอเคพร้อมยัง
โอเคพร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสาม เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอา
อ้าวโอ้โหเยี่ยมเลยอย่างนี้ครูสนุกเลยมาอีกรอบหนึ่งทางซ้าย เป็นไงบ้างครับ
โอเค
อ่าเยี่ยม
รู้สึกสนุกเลย
อ่าตัวหนักขึ้นใช่ไหมรู้สึกตัวหนักขึ้นมันมีแรงเหวี่ยงเนาะ ครับลองจีลบไหม
โอเค
จีลบตัวเราหนักเท่าไหร่นะสี่สิบ
ใช่
เหลือศูนย์ เหลือศูนย์กิโลโอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้
ชอบเล่นรถไฟเหาะแน่เลยอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่
เออ
Bluebird zero one mission complete from Whiskey Point one thousand feet ครับ อาร์ ที บี
Bluebird zero one report again left downwind runway one six.
Report again left downwind runway one six ครับ Bluebird zero one
โอเคกัปตันครับ your control อ่าบินเลยบินตรงตาม ทิศทางนี้ไปเรื่อยๆนะนะครับแต่รักษาภาพนี้ไว้ให้ได้นะครับเดี๋ยวดึงหัวขึ้นมา ต้องเพิร์ส sense sense ดีมากเลยนะ แก้เขาเรียกแก้อาการของเครื่องได้เอง สำหรับการบินครั้งแรกนี่ถือว่าดีมากขึ้นเครื่องบินบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เราไปเห็นแต่วิวข้างๆใช่ไหม
ใช่
วันนี้กัปตันครับกัปตันเห็นวิวด้านหน้าเลยครับ แหมสวยมากเห็นก้อนเมฆในบินเข้าก้อนเมฆเลย ตอนนี้ พี่มีภารกิจใหม่ให้น้องเพิร์ททำ
ครับ
หาสนามให้พี่หน่อยพี่หาไม่เจอ
เออ
แย่แล้วแย่แล้ว ทำไงดี เห็นยังเห็นยังเห็นสนามบินยัง
เสร็จแล้วครับ
ไหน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 เดี๋ยวชี้พี่ดูหน่อย เฮ้ยจริงว่าโอ้โห น้อยคนนั้นเนี่ยจะเห็นสนามเองเนี่ย ดีมากเลยครับ เห็นไหมสนามบินเป็นถนนรันเวย์ยาวๆนะครับแล้วก็ตึกสีเทาๆสองอันนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
เห็นครับ
อ่าคือตึกที่เราเรียนกันเมื่อกี้นะครับที่คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปอยู่ข้างล่างนะครับ
Bluebird zero one ครับ left downwind runway one six full stop
Bluebird zero one runway one six clear to land.
Runway one six clear to land Bluebird zero one
เดี๋ยวดูซิว่าภาพจะเห็นเหมือนใน simulator หรือเปล่า โอเคเอาเอามือจับไม่ได้นะแต่อย่าขืนมือพี่นะครับโอเค เออ เห็นรันเวย์ยัง
แล้วครับ
เออรันเวย์อยู่ด้านหน้าเลยอ่า
อยู่ตรงนั้นอะ
By step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ถึงพื้นแล้ว
Heroes tonight.
Bluebird zero one backtrack on runway ครับ Vacate Charlie report when parking complete.
Attack runway vacate Charlie report parking complete ครับ Bluebird zero one
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are
Bluebird zero one parking complete ครับขอบคุณครับ